คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณเฟรมจะมาพร้อมกับประสบการณ์ในชีวิตของคุณแม่คุณเฟรมเป็น3เหตุการณ์ใหญ่ที่สืบเนื่องกันมาที่คุณแม่พบเจอจุดเริ่มต้นเนี่ยย้อนกลับไปนู่นเลยครับ50 ปีที่แล้วครับ ชีวิตของแม่มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณเฟรมกันเลยครับสวัสดีครับคุณเฟรม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณเฟรมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพครับผม
อยู่ย่านไหนครับเนี่ย
เออตลาดพระโขนงครับพี่แจ๊ค
อยู่แถวตลาดพระโขนงนะ
ครับผม
คุณเฟรมกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ครับ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ๋อปกติดูย้อนหลังครับผมแต่ถ้ามีเวลาก็ฟังสดไปครับ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่วันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคทางทีมงานโอ้โหฝากมาบอกคุณเฟรมว่าคุณเฟรมเป็นคนพูดเร็วมาก
ครับผม
คุณเฟรมต้องตอนนี้เรากำลังเล่าเรื่องกันอยู่คุณเฟรมต้องคุมตัวเองให้ได้ผมจะได้ไม่ต้องเบรกบ่อยเล่าช้าๆเล่าไปเว้นวรรคไปไม่ต้องรวบคำไม่ต้องพูดติดกัน เว้นจังหวะช่องไฟแล้วเรื่องมันจะออกมา smooth อ้าวเงียบหายคุณเฟรม ไปไหนแล้วอ่ะ สายหลุดอีกแล้วเหรอเฮ้ยสัญญาณ น่าจะเป็นสัญญาณโทรเฉาะไม่ค่อยจะดี โทรเฉาะโทรหันโทรเฉือนโทรศัพท์ <laughs> กำลังบิ้วคุณเฟรมเลยสัญญาณหายซะแล้ว เดี๋ยวเราการติดต่อกลับไป <laughs> ที่สายของคุณเฟรมสักครู่นะครับ โอเคติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อย มากลับไปที่สายของคุณเฟรมคุณเฟรมจ๋า
ได้ยินครับผม
โอเคเมื่อกี้มันหลุดไป
ครับครับ
ตอนไหนอะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมพูดอยู่ก็หลุดเลย
ไม่ผมพูดอะไรอยู่แล้วมันหลุด จำได้ไหม
อืม ก็เหมือนกับว่าบอกผมพูดเร็วครับผมพี่แจ๊คได้ยินประมาณนี้
ใช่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 ทีมงานบอกมาว่าคุณเฟรมเป็นคนพูดเร็วมาก เพราะฉะนั้นคุณเฟรมต้องท่องกับตัวเองไว้ พยายามควบคุมตัวเองให้ได้เพราะว่าถ้าคุณเฟรมเล่าเร็วไปพูดติดกันไปอ่ะ แล้วผมจะต้องเข้าไปเบรกคุณเฟรมเบาๆช้าๆเดี๋ยวเรื่องมันจะโดนขัดจังหวะ
อ๋อได้ครับ
แล้วคุณเฟรมจะไม่ smooth เองด้วยผมก็จะโดนติงโดนว่าอีกแหละ
ครับผม
<laughs> เพราะฉะนั้นเล่าไปเว้นวรรคไปเล่าไปใส่ช่องไฟตัวเองไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะ
ได้ครับ
มาครับช่วงในส่วนของชีวิตของแม่ทั้งหมดเนี่ย3เหตุการณ์แต่เหตุการณ์แรกที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อ50ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
อ๋อโอเคครับผมก็เรื่องแรกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นตอนที่แม่ผมเด็กมากครับประมาณ6 ขวบได้เลยครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแม่ยังอาศัยอยู่กับตากับยายผมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณตาได้เสียชีวิตไปแล้วครับแต่คุณยายเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ครับผม
ครับ อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่สุโขทัยครับโดยคุณตาเนี่ยดั้งเดิมคาดว่าจะเป็นพื้นเพคนสุโขทัยครับผมแต่ยายมาจากกรุงเทพครับ
ครับ
เมื่อตากับยายเนี่ยอยู่กันมาได้นะครับผมก็มีลูกทั้งหมด3 คนครับผม
อืม
ผมมีป้าทั้งหมด2 คนโดยแม่ผมเป็นฝาแฝดนะครับ
ครับ
สมมตินะครับป้าผมคนพี่นะครับคนกลางชื่อแมวนะครับ แม่ผมชื่อเหมียวนะครับ
อืม
ก็อยู่กันมาเรื่อยๆครับผม
อืม
จนวันด้วยความที่แบบว่าฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่ บ้านเนี่ยมีความยากจนนะครับก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเป็นของตัวเอง
ครับ
บ้านก็เช่าเขาอยู่นะครับด้วยความที่คุณตากับคุณยายเนี่ยก็ประกอบอาชีพเนี่ยเป็นรับจ้างนะครับคุณยายก็เป็นแม่บ้านประจำโรงแรมนะครับส่วนคุณตาเนี่ยก็อารมณ์แบบว่าน่าจะเป็นพ่อค้าขายของแล้วก็ทำอาชีพแบบก่อสร้างด้วยครับผม
อืม อืม ครับ
ด้วยความที่รายได้ไม่ดีครับผมก็ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ราบรื่นเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่คุณตาไปบวชด้วยครับผมตอนนั้นก็บวชนานคุณยายก็เป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับ
อืม
หน้าที่ของครอบครัวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านหรือค่าใช้จ่ายต่างๆครับผม
ครับ อืม
วันหนึ่งเนี่ยคุณตาบวชไปได้นานๆคุณยายก็ค้างค่าเช่าบ้านเกี่ยวกับเจ้าบ้านนะครับไว้หลายงวดแล้ว
อืม
นะครับแต่คุณตาก็ยังไม่ได้ออกมาช่วยนะครับเพราะว่ายังบวชเป็นพระอยู่ในตอนนั้น
อืม
ครับคุณยายเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะได้ไป รักกับ คนที่มาค้างที่โรงแรมครับผมก็คือคุณตาคนปัจจุบันของผมนะครับที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับไม่ใช่ตาแท้ๆครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
อ่า
โดยที่แบบแอบคบกันแต่ตอนนั้นเหมือนตากับแม่ก็ยังไม่รู้ครับว่าคุณยายกับคุณตาท่านหนึ่งแอบคบกันอยู่ตอนนั้น
อืม
และด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย ถึงงวดที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านรอบถัดไปแล้วนะครับแต่เจ้าบ้านเนี่ยเขาไม่ยอมให้เช่าต่อ เขาก็เลยออกมาขนของในบ้านแบบกระจัดกระจายแบบเอาออกมาเลยครับพี่แจ็ค
อืม อืม
โยนออกมาหน้าบ้านอย่างนี้เลยครับ
อืมอืม
แม่ผมกับป้าก็อยู่กันสองคนร้องไห้กันใหญ่เลยครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นยายก็หนีไปแล้วครับผมหนีไปกับตายท่านหนึ่งแล้ว
อ่า อ่า
ครับ พี่แจ๊คครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ย
อืม
ตาแท้ๆผมนะครับได้ทราบว่ายายหนีไปแล้ว
อืม
ก็รีบออกมาครับแต่ด้วยความที่เหมือนกับว่ายัง
รีบสึกมา
ใช่
เออ
รีบสึกมาแบบว่าเหมือนกับว่าสึกกับต้นไม้ครับพี่แจ็คยังไม่ได้สึกกับว่าสึกเป็นพิธีอะไรแบบนั้น
อ่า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 
ครับผม พอมาถึงบ้านครับ เห็นแม่กับป้าอยู่ด้วยกันร้องไห้กันก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แม่ก็เล่าให้ฟังว่ายายหนีไปแล้วของก็กระจัดกระจายหน้าบ้าน
อ่า
ตาครับก็รับชีวิตของตัวเองไม่ได้
อ่า
ว่าทำไมถึงต้องมาถึงจุดนี้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไหมครับพี่แจ็ค
ครับ
คุณตาผูกคอตายกลางขือบ้านเลยครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า ที่มีหลานอยู่นะ
แม่ก็ ใช่ครับผม
อ่า
คุณตาผูกคอตายกลางขือบ้านเลย
อ่าที่มีลูกอยู่อืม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 
ครับผม
อืม
ป้ากับแม่ก็ทำใจไม่ได้ครับก็อยู่ในนั้นกันสองคนกอดกันอยู่ในนั้นนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยยายก็ขึ้นมาสุโขทัยอีกครั้งหนึ่ง มารับแม่กับป้าไปอยู่ที่กรุงเทพครับ
อ่า
แต่ด้วยความที่ไม่สามารถไปเลี้ยงดูเองได้นะครับผมก็เลยไปฝากไว้ให้กับ ป้าของผมนะครับอีกคนหนึ่งนะครับไม่ใช่ญาติกันแต่เป็นคนที่เคยให้เช่าบ้านตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับคุณตา
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ ป้ากับแม่ผมก็อยู่กับคุณยายท่านหนึ่งครับสมมุติว่าชื่อยายเมานะครับผม
อ่า
ก็ย้ายมาอยู่แถวกรุงเทพฝั่งธนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นอยู่กันมาเรื่อยๆครับผมตั้งแต่6 ขวบมาแรกๆคุณแม่ก็ไม่ได้สนิทกับใครแถวนั้นเป็นพิเศษก็อยู่เงียบๆไปๆมาๆครับก็ไปสนิทกับเด็กแถวบ้าน
อ่า ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเจอหน้ากันด้วยแล้วก็เล่นด้วยกัน
อืม ครับ
ทุกๆวันเลย
ครับ
นานๆเข้าเนี่ยคุณแม่ก็ติดใจครับเล่นก็กลับบ้านดึกบ้างแบบหัวค่ำ1 ทุ่มอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่กลับยายก็ออกมาตามบางทีก็กลับบ้างบางทีก็ไม่กลับบ้าง
อืม
จนคืนนึงครับคุณแม่ก็ ไม่กล้า ที่จะออกมาเล่น ดึกๆอีก
อ่า
ก็เข้าไปนอน
ครับ
เพราะว่ายายก็ถือไม้เรียวออกมาแล้ว พามาอีกวันครับคุณแม่รอบนี้ดื้อจริงๆไม่ยอมเข้าบ้าน
อ่า
เพราะยายมาตามแล้วแต่ก็ไม่ยอมเข้าบ้านยายก็เลยปิดบ้านครับไม่ให้แม่เข้า
ครับ อืม
คุณแม่ก็กลับมาบ้านนะครับตอนนั้นก็ดึกมากแล้วเดินรอบๆบ้านหาทางเข้าไม่เจอครับ
อืม
และพี่แจ๊คครับด้วยความที่ตอนนั้นเหมือนกับว่ามันมืด ด้วยสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีแบบหลอดไฟนีออนอะไรแบบนี้ครับมีแต่ไฟจากแบบแสงจากดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊คหรือว่าก็จุดตะเกียงไฟไว้รอบๆบ้าน
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็ไม่ได้มองเห็นอะไรมาก ตอนนั้นครับผมแม่ผมก็นั่งหน้าซึมอยู่หน้าบ้าน ทำอะไรไม่ถูก
อืม
มองไปรอบๆครับ ด้วยความที่คุณยายเนี่ยให้แม่จัดการเรื่องสวนนะครับตอนนั้นก็ยังเด็กแต่ก็ให้ดูแลสวนแบบเกือบทั้งบ้านเลย
ครับ
เหมือนกับว่าไม่ได้มาอยู่เป็นหลานครับเหมือนกับอยู่มาเป็นคนใช้งานในบ้านอีกคนนึง
อืมอืม
ครับ ด้วยความที่แม่ดูแลทุกวันเนี่ยก็รู้ดีว่าต้นไม้ต้นไหนที่แบบตัวเองปลูกบ้างพืชตัวไหนที่ตัวเองดูแลบ้าง
อ่า ครับ
มองไปรอบๆครับ มันมีต้นหนึ่งครับพี่แจ็ค
อ่า
แปลก
อ่า
ๆลำต้นมันยาวๆสูงๆครับพี่แจ็ค
อ่า
มันเป็นต้นสีขาวๆซีด
ครับ
ๆมีแมลงวันตอมแม่ผมก็แปลกใจว่าทำไมมันมีต้นนี้อยู่
อืม
ตัวเองก็จำได้ว่าไม่เคยดูแลต้นนี้ด้วย
อืม
ครับพอมองไปครับพี่แจ็คมองลงพื้น คุณแม่เห็นเท้าใหญ่ๆครับพี่แจ็ค
อ่า
เป็นเท้าใหญ่เหมือนลักษณะเหมือนลำต้นเลยครับพี่แจ็ค
ครับ
มีแมลงวันตอม คุณแม่ก็พิจารณาดูแล้วที่แมลงวันตอมมันไม่ได้ตอมที่ต้นครับพี่แจ็ค
อา อา
มันตอมที่น้ำเหลืองที่ไหลออกมาครับผม
ครับครับ
พอคุณแม่มองขึ้นไปครับ เห็นชายผ้าส้มๆที่นุ่งอยู่
อา
ครับผมมองขึ้นไปเรื่อยๆอีกปุ๊บ
อา
เห็นเป็นตัวละ
อา
พอเห็นเป็นตัวครับผมเห็นเป็นหัวเลยครับพี่แจ็ครอบนี้
อา อา
แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันมืดเห็นหน้าไม่ชัดครับแต่คุณแม่บอกว่า
ครับ
เห็นเป็นหน้าผู้ชาย
อา
หน้าไม่คุ้นเลยครับ
ครับ
ว่าเป็นใคร แต่ก็ทราบว่าเป็นผู้ชาย แม่ก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักเปรตครับว่าเปรตคืออะไร
อา อา
ครับผมคุณแม่กลัวครับก็ร้องไห้เรียกพี่สาวก็คือป้าผมนะครับแล้วก็เรียกยายแบบกรี๊ดลั่นบ้านเลย
ครับ
ยายก็ออกมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
เจออะไรแม่ก็บอกว่า เจองู
อืมไม่ได้บอกว่าเจออย่างงั้นแต่บอกว่าเจองู
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ปล่อย ครับ
อา
ใช่ครับพี่แจ็ค
อาอา
แล้วจากวันนั้นครับผมผ่านไปเรื่อยๆคุณแม่ก็เจอมาเรื่อยๆเลยครับแต่ไม่กล้ามองขึ้นไปข้างบน
อา อืมหมายถึงว่าเจอสิ่งเนี้ยมาเรื่อยๆ
เพราะกลัวจะเห็นเป็นหัว ใช่
เปรต
ใช่ครับพี่แจ็ค
อืม
เป็นเปรตครับผม
อืม
แต่ก็ไม่ได้มาแค่ในแบบเป็นให้เห็นเป็นภาพจริงๆนะครับ
อืม
มาในฝันด้วยก็มีครับผม
ครับ
ครับผม พอมาเรื่อยๆครับผ่านอายุ7 ขวบมานะครับจนตอนนี้นะครับเข้าเรื่องที่2แล้วนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่2แล้วครับผม
อา อาอา
ผ่านมาจนอายุประมาณได้50กว่าๆครับตอนนั้นผมก็อายุ12ปีแล้วครับแต่ก็ไม่ได้ทราบเหตุการณ์ครับผม
อา จาก7 ขวบกระโดดมา50เลยเหรอครับ
ครับผมใช่ครับผม
อาอา
แต่ก็เจอเหตุการณ์มาเรื่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ได้ฝันถึงนานแล้วพอเริ่มโตขึ้นครับผม
อา อา
เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ผมที่พบโดยตรงจากเพื่อนร่วมงานครับ
ครับ
ตอนที่ยังทำงานอยู่นะครับเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
อา
สมมุติว่าชื่อพี่ยุ้ยนะครับผม
ครับ
ก็ไปทำงานร่วมกันเวลาไปกินข้าวไปที่ไหนก็ไปด้วยกันเรื่อยๆจนมีวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่สนใจที่จะซื้อบ้านแถวๆน่าจะแถวๆราชพฤกษ์นะครับเท่าที่จำได้เพราะผมก็ไปด้วยครับ
อืม ครับ ครับ
พี่ยุ้ยก็อาสาพาแม่ไปดูบ้านแถวนั้นนะครับเป็นโครงการบ้านสร้างมาได้นานแล้วครับก็เข้าไปดูตัวบ้านตามปกติเลยไม่ได้มีอะไร
อืม ครับ
พอขึ้นไปชั้น2ของบ้านครับพี่แจ๊ค ไปดูห้องพัก บนหิ้งพระครับพี่แจ็คแม่ผมบอกว่าตอนนั้นเห็นเหมือนเป็นห่อผ้าแดงๆพันด้วยเชือกสีขาวครับพี่แจ็ค
อา
ตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
อา
แต่ก็แปลกใจว่าเอ้ยทำไมพี่ยุ้ยเอาของแบบนี้วางไว้บนหิ้งพระด้วยหรอ
ครับ
แต่ก็ไม่แปลกใจมากครับเพราะว่าก็ทราบกันแบบในเพื่อนร่วมงานที่ทำงานว่าพี่ยุ้ยเป็นสายมูเป็นของ
อืมอืม
อะไรพวกนี้ครับผม ผ่านมาเรื่อยๆครับแม่กับพี่ยุ้ยก็ทะเลาะกันมาเรื่อยๆในเรื่องงานหรือว่าหลายๆเรื่องครับผม
ครับ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยเอาแบบถึงขั้นพิมพ์แชทใน iPad กับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่สนิท
อืมอืม
ครับ จนพี่ยุ้ยไปเห็นเข้าแล้วก็ได้ยินบางอย่างด้วยว่าคุณแม่แบบพูดลับหลัง เรื่องพี่ยุ้ยครับผม
อืม
พี่ยุ้ยก็โกรธครับหลังจากวันนั้นก็ไม่คุยกับแม่แบบไม่คุยไม่ติดต่อกันเลยอยู่ที่ทำงานก็ไม่ทักทายกัน
ครับ ครับ อา
ไม่เจอหน้ากันเจอหน้ากันก็ไม่ทักไม่อะไรกันเลยครับ
ครับ
จนผ่านมาครับผมก่อน3 วันที่จะเข้าเรื่องที่เจอนะครับ คุณแม่ฝันครับ
ครับ
ฝันว่านั่งอยู่บนเรือนะครับ เห็น พระรูปหนึ่งครับซึ่งพระรูปนั้นก็คือคุณตาของผมตอนที่บวชเองนั่นแหละครับ
อืม อืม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 
คุณแม่ก็นั่งอยู่กับท่านก็นั่งอยู่บนเรือ
ครับ
ท่านก็เหมือนมาเตือนคุณแม่ว่าให้ระวังตัวไว้
อ่า
แล้วก็เหมือนกับมาบอกด้วยว่าแบบว่าพ่อจะอยู่ข้างๆหนูนะ
อ่า
อะไรแบบนี้คุณแม่ก็ตื่นมาครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติจนเข้าคืนวันที่3ครับพี่แจ๊ค
อ่า
ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยเคยเลี้ยงกุมารทองไว้ก่อนครับ
ครับ
เลี้ยงไว้ก่อนที่ จะผ่านมาตอนนี้นะครับซึ่งผมก็เกิดทันแล้วนะตอนนั้นแต่คุณพ่อเหมือนกับว่าไม่อยากให้แม่เอาของพวกนี้มานะครับด้วยความที่อยู่คอนโดด้วยครับพี่แจ๊ค
อ่า ครับ
พ่อก็กลัวว่าลูกจะกลัวด้วยแล้วก็หลายๆอย่าง
อืม
แม่ก็เลยตัดสินใจเอาไปฝากไว้ที่วัด
ครับ
สมมุตินะครับที่กุมารทองชื่อพี่ปุ้ยนะครับสมมติ ตอนนั้นคุณแม่ก็นอนตามปกติครับในคืนที่3นะครับนี่คือคืนที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
อืม
พี่ปุ้ยก็มาเข้าฝันแม่ครับมาแบบมานั่งทับแล้วก็มาสะกิดสะกิดให้แม่ตื่น
ครับ
คุณแม่ก็ตื่นครับ พี่ปุ้ยก็เหมือนกับมาบอกว่าแม่แม่ระวังตัวไว้นะอะไรแบบนี้ก็นี่คือเหตุการณ์ที่คุณแม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีคนมาเตือนถึง
ครับ
มีตนมาเตือนถึง2ตนใน
อ่า
3วัน
อ่า
ครับผม
อ่า
ก็แปลกใจทั้งที่เขาไม่ได้มาให้เห็นแบบเป็นปีแล้วแบบนานมากเลยครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ
คุณแม่ก็สะดุ้งตื่นอีกรอบครับรอบนี้เหงื่อท่วมเลย สังหรณ์ใจแล้วว่าต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
คุณแม่ก็อ่ะไม่เป็นไรเตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมแล้วหลับต่อ
ครับ
สักพักครับพี่แจ็คคุณแม่ฝันครับ ฝันว่าตอนนั้นปวดฉี่แต่ไม่ได้ปวดฉี่แล้วตื่นขึ้นมาที่บ้านนะครับพี่แจ็ค
ครับ
ปวดฉี่แล้วไปโผล่ที่ไหนสักที่ครับที่แม่บอกว่าอารมณ์เหมือนเป็นวัดร้างครับพี่แจ็ค
อืม
ณตอนนั้น คุณแม่ก็อ่ะว่าแล้วกูต้องเจอแน่ๆเลยคืนนี้
ครับ
ก็เดินไปครับ เห็นห้องน้ำปุ๊บก็เดินเข้าไปห้องน้ำ
ครับ
ปิดประตูเลยเรียบร้อยฉี่เสร็จปุ๊บ เปิดประตูมาเท่านั้นแหละครับพี่แจ็ค
อืม
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับก้มหน้าอยู่ครับพี่แจ็คแต่
ครับ
แบบตัวซีดขาวเลยครับแต่ไม่เห็นหน้าเพราะผมมันบังหน้าอยู่นะตอนนั้นแต่ก็มืดมากด้วย
ครับ อืม
นะครับด้วยความที่เป็นวัดร้างด้วย ก็แต่งตัวเหมือนกับว่าคุณแม่บอกว่าเหมือนนุ่งกระโจมอกครับตอนนั้น
ครับ
บางคนแบบชุดคนโบราณนะพี่แจ็ค คุณแม่ก็อ่ะว่าแล้วก็ต้องมีตอนนี้แน่ๆ
อืม
จะเดินออกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาบังอยู่หน้าห้องเลย สักพักครับพี่แจ็ค เขาพุ่งมาครับพี่แจ็คพุ่งมาบีบคอคุณแม่ผมเลย
ครับ
บีบคอแบบว่าไม่ใช่ชนิดที่ว่าบีบคอเดียวครับพี่แจ็คเอาเล็บจิกด้วยครับ
อืม
ตอนนั้นน่ะระหว่างนั้นที่พุ่งมาผมก็เปิดครับเห็นหน้าครับพี่แจ็ค ถ้านึกไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยให้นึกว่าเหมือนกับศพที่ขึ้นอืดได้ประมาณสัก 3-4 วันแล้วครับพี่แจ็ค
อืม อืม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 
แบบนั้นเลย
อืม
แล้วแทนที่แบบจะตาขาวตาแดงเหมือนที่เราอาจจะดูในหนังหรือว่าฟังหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
ตาดำทั้งแบบทั้งตาแล้วพี่แจ็ค
อืมอืม
จ้องมาที่แม่แบบจ้องเขมึงเลย
ครับ
ก้มหน้าจ้องให้คุณแม่ก็ทำตัวไม่ถูกครับตอนนั้นก็เจ็บมากด้วยทำอะไรไม่ได้ก็อ่ะสวดมนต์ครับ
ครับ
สวดอิติปิโสอะไรไปเรื่อย มันไม่ปล่อยครับพี่แจ็ค มันหัวเราะใส่แม่ด้วย ครับผม
อืม
เหมือนกับในหนังครับที่ถ้าเราเคยฟังนะครับแบบนั้นเลย สักพักครับพี่แจ็ค มันเอาเล็บมาจิกตรงที่หน้าอกแม่ครับ
อืม
มาจิกลงไปเลยแบบเป็นรอยเลยครับ
ครับ
สักพักเนี่ย แม่ก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้วจะตายแล้ว ตอนนั้นคุณแม่ก็เลยนึกได้ว่าถ้าไม่สวดมนต์ก็ต้องแช่ง
อา
มันถึงจะไป
อา
นะครับ คุณแม่ก็แช่งถ้ามึงไม่ปล่อยกูขอให้มึงไม่ได้พูดอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
สักพักมันก็ปล่อยครับ คุณแม่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมเลย
อืม
พ่อเห็นที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ถามว่าเป็นอะไร คุณแม่ก็รีบเปิดดูเลยครับว่ามีรอยอยู่ตรงหน้าอกกับตรงคอไหม
ครับ
มีครับพี่แจ็คเป็นรอยแดงเลย
เป็นรอย
ตอนนั้นเหมือนรอย
รอยเล็บ
ใช่ใช่ครับผมเหมือนรอยเล็บจิกอยู่ตรงทั้งคอแล้วก็ตรงหน้าอกเลย
อา อา อา
คุณแม่ทราบนี้ก็ไม่สบายใจครับรุ่งเช้าก็ไปทำงานตามปกติ
ครับ
เจอพี่ยุ้ยครับ
อืม
แต่แปลกคือพี่ยุ้ยดูโทรมๆดูง่วงๆครับเหมือนคนไม่ได้นอน
ครับ
แล้วก็ไม่ทักทายแม่เลยเห็นแม่ก็ดูแบบหลบหน้าเหมือนคนที่ทำความผิดแล้วกลัวครับพี่แจ๊ค
อา
แบบนั้นเลยเจอหน้าไม่ทักทั้งวันแบบนั้น จนพอมีเวลาครับผมก็ไปปรึกษาท่านเจ้าอาวาส
ครับ
ที่สนิท ที่วัด
ครับ
วัดหนึ่ง แม่ก็ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ตามปกติ แม่ก็ไปขอคำปรึกษากับท่านครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นนู้นอย่างนี้ ท่านก็เตือนว่า แบบว่ามีคนคิดไม่ดีอยู่ตอนนี้
อืม
ให้ระวังตัวไว้เป็นคนใกล้ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยปล่อยวางได้ก็ดีอย่าไปอาฆาตแค้นเขา อะไรก็แล้วแต่ด้วยความที่คุณแม่ผมครับเป็นคนที่ไม่ยอมคนอยู่แล้วปกติ
อา อา
เวลามีอะไรก็ จะแบบ จะไม่ยอมให้ใครมาพูดดูถูกแบบนี้ครับพี่แจ็ค
ครับ
แล้วก็เวลาเรื่องทะเลาะเนี่ยจะเอาชนะให้ได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมก็เลยอาจจะมานำสู่เหตุการณ์นี้ด้วยครับผม
อืม
ซึ่งก็มาทราบจากท่านเจ้าอาวาสทีหลังครับว่าผมว่าแบบเป็นผีพาย
อา
ที่โดนทำของใส่จากคนใกล้ตัว
อา อาอาคือถูกสั่งมา
ใช่ครับพี่แจ็ค
อาให้มาทำร้ายอืม
ครับผมซึ่งสันนิษฐานว่าจะเป็นพี่ยุ้ยครับเพราะว่าแม่ก็
ครับ อา
ดูจากหลายๆอย่างแล้วมันใช่ครับผม
อา อาอา
แล้วก็เรื่องของคุณตาด้วยครับส่วนหนึ่งที่มาเตือนแม่ด้วยครับผม
อืมอืมอืม
ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าน่าจะรู้สึกว่าคุณตายังไม่ได้ไปเกิดครับผม
ครับ
ครับผม ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่3ครับพี่แจ็ค
อืม
เรื่องนี้ครับผม ว่าใครหลายๆคนเนี่ย เชื่อแน่นอนครับว่ากฎแห่งกรรมมีอยู่จริงแน่นอน
อืม
ครับผมแล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นโดยบังเอิญแน่
ครับ
ๆหลายๆเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันถูกกำหนดมาโดยตัวเราเอง
อืมอืม
ครับ และเรื่องนี้นะครับผม หลังจากที่คุณแม่เนี่ยเข้าวัดทำบุญผ่านจากเหตุการณ์ตอนนั้นที่พบท่านเจ้าอาวาสที่สนิทจากที่วัดมา
ครับ ครับ
ได้นานแล้วครับผม คุณแม่ก็เริ่มเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมมากขึ้นบ่อยขึ้น
อืม อืม
อุทิศบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่อยๆมาตลอดเลย
ครับ
จนผ่านมาได้1 ปีครับพี่แจ็ค
อืม
คุณแม่ก็มีฝันแปลกๆหน่อยครับ
ครับ
ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่แจ็ค
ครับ
เป็นผู้หญิงหน้าตาจะราวๆประมาณ18 ปี
อืม
ถ้าแต่งตัวเนี่ยก็ แต่งตัวเหมือนกับเป็นถ้าเราดูหนังเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนเป็นคนรับใช้ในเรือนครับพี่แจ็ค
ครับ
ในบ้านเรือนอะไรแบบนี้ครับ กำลังทำงานบ้านอยู่ ก็ทำอะไรไปเรื่อยๆสักพักครับมีผู้หญิงอายุราวๆ40 กว่า
ครับ
เดินเข้ามา แต่งตัวดีมีฐานะเลยครับเหมือนกับภรรยาท่านผู้ดีในสมัย
อืม
ที่ยังเป็นคุณนางอยู่ครับพี่แจ็คตอนนั้น
ครับ
เดินเข้ามาครับแทนที่จะเดินเข้ามาทักทาย
อา
เดินเข้ามาแบบเหมือนอารมณ์มาสั่งงานว่าให้ทำอะไรไม่ใช่ครับพี่แจ็ค เดินเข้ามากระชากหัวผู้หญิงคนนั้นครับพี่แจ็ค
ครับ
กระชากขึ้นมา แต่คุณแม่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยจำบทสนทนาไม่ได้ชัดเจนมาก
อา
แต่เท่าที่ทราบกันดีเท่าที่ทราบดีเนี่ยก็เหมือนกับว่า ผู้หญิงคนนั้นนะครับแอบเป็นเมียน้อย ครับผม
อืม
แล้วท้องกับท่านสามีของท่านผู้หญิงเนี่ยได้เดือนหนึ่งแล้วครับผม
อืม ครับ
ท่านผู้หญิงทราบแบบนั้นครับก็โกรธ จับผู้หญิงอีกคนนึงนะครับไปถ่วงน้ำ
อืม
จับแบบว่าเอาหัวกดน้ำครับพี่แจ็คหลายๆรอบ
ครับ
พอเอาไปกดน้ำเสร็จปุ๊บก็ เสียชีวิตครับคาที่เลย
อืม
แต่ด้วยความที่กลัวเหมือนกับว่าข่าวจะกระจายออกไปเนี่ยก็เหมือนกับสั่งให้บ่าวในเรือน มา มัด ตัวไว้กับของหนักๆครับแล้วถ่วงไว้ในน้ำ
อา
ครับผม
ทำลายหลักฐาน
ใช่แบบถ่วงให้จมน้ำไปเลย
อาอำพรางอืมๆๆ
ใช่ครับพี่แจ็ค
ครับ
สักพักตื่นมาแม่ก็สะดุ้งตื่นครับผม เหมือนขับคราวนั้นเลยความรู้สึกเดียวกันเลย
ครับ ครับ
ครับผม สักพักคุณแม่ก็ไม่สบายใจครับผม ไปปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสเช่นเคย
อืม
ที่สนิทกัน ก็ไปปรึกษาท่าน ท่านก็แนะนำให้มาบวชชีพราหมณ์ทั้งหมด7 วัน 7 คืนครับ
ครับ
เพราะว่าให้คุณแม่แก้กรรมในอดีตที่ผ่านมาด้วยในชีวิตต่างๆที่ผ่านมาว่าทำอะไรไว้เนี่ยทำไมถึงชีวิตมาเป็นแบบนี้
อืม
ที่ผ่านมาชีวิตเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ครับ
อืม
คุณแม่ก็ตกลงครับไปบวชชีพราหมณ์ให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเวลา7 วัน 7 คืนเลย
ครับครับ
ตามที่นี้
อืม
จนในวันที่กลับมาบ้านครับพี่แจ็ค
ครับ
ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีกรอบ
อา
แต่รอบนี้ครับเขาไม่ได้มาเหมือนกับว่ามา มาเป็นเหมือนกับ ผีพายที่เจอตอนนั้นนะครับพี่แจ็คที่เคยมาเข้าฝันในเรื่องที่แล้ว ครับพี่แจ็ค
ฮะ
มาแบบนั้นเลย แต่ค่อยๆแบบเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝันถึง
อ่า
นะครับผม เขามาบอกอโหสิกรรมให้คุณแม่ครับผมแล้วก็ขออโหสิกรรมกัน
อ่า ครับ
หลังจากวันนั้นคุณแม่ก็ใช้ชีวิตมาตามปกติเลยครับ
อ่า
แล้วก็ไปพบเจอท่านเจ้าว่าเรื่อยๆในฐานะ
อ่า
ผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาเอาไว้
อ่าอ่าอ่า
โดยที่ก็มาทราบจากท่านทีหลังครับว่า ผีตอนนั้นเนี่ยก็คือคนที่คุณแม่สั่งฆ่าไว้นั่นแหละครับ แล้วก็เขาก็โดนไปทำเป็นผีพายในทีหลัง
อ่า
ครับผมพี่แจ็คแล้วก็กลับมาหลอกคุณแม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่า อ๋อคือเขาเป็นผีพรายที่พี่ยุ้ยอ่ะเขาเลี้ยงไว้
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ครับผมแต่พี่ยุ้ยไม่ได้เป็นคนทำขึ้นมาเองแต่พี่ยุ้ยเลี้ยงและทำใส่แม่
เฮ้ย อ่าเข้าใจ เออเออคือมีคนอะทำขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่พี่ยุ้ยดันไปเลี้ยงผีพรายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณแม่เอาไว้
ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมถึงอธิบายนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเกิดขึ้นเพราะกฎแห่งกรรม
อ่า อ่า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 
ครับพี่แจ็ค
ครับ
รวมถึงแบบคุณแม่ก็พิจารณาชีวิตตัวเองที่ผ่านมาด้วยว่า
อืม
พ่อก็ฆ่าตัวตายแม่ก็ทิ้ง
อืม
ตัวเองก็อยู่ใช้ชีวิตลำบากมาตั้งแต่เด็กเพราะเคยไปทำกรรมอะไรไว้หรือเปล่า
อืมอืม ครับ
แล้วอีกอย่างนะครับพี่แจ็คถ้าแบบฟังดีๆเนี่ยก็จะทราบเลยว่าไม่ใช่ผีพายธรรมดาครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
แต่เป็นผีตายท้องกลมที่เอาไปเป็นผีพายอีกทีหนึ่ง
ตายทั้งกลม
ใช่ครับผมพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
ก็เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
อ่า อ๋อโอเคโอเคเท่ากับว่าสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่แรกอะย้อนกลับไปตอนที่หลังจากที่คุณพ่อหรือเป็นคุณพ่อของคุณแม่กันแล้วกัน ฆ่าตัวตายเสียเสร็จปุ๊บต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณแม่เจอในที่นี้คือคิดว่าเป็นคุณพ่อป่ะ คิดเป็นคุณตาป่ะ
ตอนแรกคิดอย่างนั้นครับผมแต่มาทราบภายหลังว่าเป็นคุณตาจริงๆ
อืม
ครับ
อ้าว <laughs> ตอนแรกคิดอย่างนั้นแต่มาทราบภายก็คือเป็นคุณตานั่นแหละจริงๆ
ใช่ครับ
เหมือนกับโอ้โหมาได้แบบสองแบบเลยนะมาเตือนมาช่วยแล้วก็มาในรูปลักษณ์ลักษณะคือโทษนะฮะการทำร้ายตัวเองโดยการฆ่าตัวตายอ่ะและอย่างคือ
ครับ
ไม่ได้สึกออกมาแบบจริงจังอ่ะสึกเองเพราะเหมือนอันเนี้ยเขาเรียกว่าผ้าเหลืองร้อนป่ะ
ใช่ครับ แบบนั้นเลยครับพี่แจ็คใช่
เออ นะครับคือสึกออกมาแล้วก็มาอย่างเงี้ยมาฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยแต่เข้าใจได้นะว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในครอบครัวซึ่งตอนนั้นบวชอยู่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีฝ่าย ฝ่ายภรรยาก็ดูเหมือนว่าจะต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยดูแลในครอบครัวเพราะว่าตอนที่คุณตาบวชอยู่อ่ะภรรยาของคุณตาก็ต้องดูแลเด็กๆที่อยู่ในบ้านคือเหมือนกับเป็นเสาหลักของบ้านเลยด้วยความที่ผมว่าเป็นผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวอ่ะแต่ไม่ได้มีการไปปรึกษาหรือไม่ได้มีการอะไรเพราะเดาว่าทางนู้นก็บวชอยู่ก็เลยไปมีคนอื่น
ครับใช่
ก็เลยทิ้งเด็กทั้งสองคนนี้ให้อยู่บ้านคุณตารู้ข่าวในตอนที่เป็นอยู่ในพระเหลืองก็เลยต้อง
ใช่ครับผม
สึกเองกับต้นไม้แล้วออกมา ปรากฏออกมาก็มาเจอสภาพคือลูกตัวเอง อยู่บ้านกันสองคน ถูกป่ะตัวเองก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหเมียก็ทิ้งอะไรก็เลยไปฆ่าตัวตายอยู่ในบ้านหลังนี้
ครับใช่
แล้วลูกสองคนก็เห็นสภาพ
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับค่อยตรงแต่งเลยครับพี่แจ็ค
โอ้ ย แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ในกรุงเทพปรากฏว่าคุณแม่เห็นคุณตาแน่นอนแล้วมาในรูปลักษณ์ของเปรต
ครับ
เหตุการณ์เคสที่สองคือดูเหมือนว่ามันจะไม่เกี่ยวกันแต่มันดันเกี่ยวกันเพราะไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งที่ทำงานปรากฏว่าพี่คนนี้เขารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคุณแม่ เราอะไปนินทาเขาวะ ไม่ชอบเลย
ครับ
เดี๋ยวถ้าทำของใส่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่สายมูนะลักษณะนี้คือคนเล่นของ
ครับผม
ทำของใส่คุณแม่ปรากฏว่าคุณตาก็มาเตือนมาบอก แสดงว่าคุณตาอยู่ในช่วงอายุนี้ด้วย ของคุณแม่ด้วยตอนที่คุณแม่อายุ50
ครับผม ใช่ครับ
โดยการที่ส่งผีพรายมาจากไหนก็ไม่รู้มาหลอกแล้วก็ดูเหมือนว่ามันอาฆาตแค้นมากกว่าปกติทั่วไปจนกระทั่งมาถึง part ที่3ก็มารู้ความจริงว่าอ๋อในอดีตชาติของคุณแม่เนี่ยเคยไปทำไม่ดีกับคนคนหนึ่งไว้ไปสั่งฆ่าเขา
ครับใช่
แล้วก็เหมือนกับไปอำพรางศพ
ครับ
ผูกติดกับก้อนหินให้จมน้ำไว้ผีตอนนี้ก็เลยอาฆาต จนมาถึงย้อนกลับไป
ครับ
part ที่2อีกทีหนึ่งผีพรายที่มาเล่นงานคุณแม่เนี่ยคือผีตัวนี้ที่อยู่ใน part ที่3เนี่ย ที่เป็นอดีตชาติกันถูกหมอผีคนหนึ่งเหมือนกับ
ใช่ครับ
สร้างขึ้นมา แล้วก็เอามาปล่อยให้กับลูกศิษย์ลูกหาตัวเองกลายเป็นว่าพี่ยุ้ยคนนี้เอามาเลี้ยงเอาไว้ แล้วก็รู้สึกไม่พอใจคุณแม่ก็เลยส่งผีพรายมาเล่นงานคุณแม่
ใช่ครับ ครับพี่แจ็ค
เฮ้ยมันคือ ความบังเอิญไม่มีในโลกจริงๆนะ
ใช่ครับ
มันวนถึงกันหมดเลยมันโยงถึงกันหมดเลยอ่ะ
ครับผมพี่แจ็คจะเสริมนิดนึงนะครับพี่แจ็ค
แล้ว อืม
ตอนนี้พี่ยุ้ยก็ยังติดต่อกับแม่ครับแต่ไม่ได้ติดต่อในฐานะเพื่อนแล้วครับผมก็เป็นลูกหนี้แม่อีกคนหนึ่งที่ยืมเงินแม่ไปครับ
อ้าวกลายเป็นมายืมเงิน
ก็เชื่อใช่ครับก็เชื่อว่าอาจจะเป็นกฎแห่งกรรมจริง ครับผม
พูดยากนะเรื่องพวกนี้นะ คือ
ครับ
ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันมีช่วงเวลาแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆอ่ะแล้วเขาเอามาเล่าให้พวกเราฟังบางทีแบบเฮ้ยมันเกี่ยวกันเหรอแต่พอมาไล่เรียงเหตุการณ์กันอ่ะ ว่ะ เรื่องบังเอิญมันไม่มีจริงๆนะ และอย่างคือเรื่องของเวรกรรมกฎแห่งกรรมอ๋อถ้าย้อนกลับไปจริงๆในสมัยนั้นคุณแม่ไปทำกับเขาไว้เยอะ
ใช่ครับพี่แจ็ค ใช่ครับ
ทำให้ครอบครัวของคุณแม่ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
โหแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณตา จะยังไงต่อแต่เท่าที่ฟังดูพอเป็นลักษณะโทษนะฮะเป็นเปรตไปแล้วอ่ะ การที่จะ
เป็นอยู่ครับผม
ไปผุดไปเกิดได้มันยากมาก
ใช่ครับ
มันยากมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของบาปหนา
ครับใช่หนักมากเลย
ก็ได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาเท่านั้น
ใช่ครับผม
แล้วเขาก็ต้องอยู่อย่างนั้นอ่ะวนเวียนอยู่อย่างนั้นอ่ะหลายกับหลายกันนะ
อืม น่าจะนานอยู่นะครับ
โอ้โห นะครับก็ ทั้งหมดเลยดูเหมือนว่ามันจะจบลงด้วยดีแต่มันไม่ดีอ่ะมันยังแบบ มันยังไม่จบอ่ะ
ใช่ครับพี่แจ็ค
มันยังไม่จบอ่ะไม่รู้มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าแต่ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ครับพี่แจ็ค
เชื่อว่าเรา ตั้งต้นอยู่ในความดีโอเคมันอาจจะแก้อะไรไม่ได้ทั้งหมดหรอก คุณเฟรมคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากคุณเฟรมที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันไม่เร็วคุมตัวเองได้ดีมาก
ครับผมพี่แจ็คขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเลย ขอบคุณเช่นกันคุณเฟรมที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับครับพี่แจ็ค
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก